สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
ป้าถามว่า ทำไมต้องแต่งหน้า ทำไมต้องแต่งหน้าทำไมต้องทำเล็บ เวลาถอนหญ้าทำหญ้าไม่กลัวเล็บพังหรอกูก็ตอบเขาว่าไม่กลัวเล็บพังหรอกเพราะว่ารวยมาก ค่าทำเล็บประมาณ130,000กูบอกไปอย่างนี้จริงๆนะ ป้าเขาก็เลยแบบทำหน้าแบบว่า เหมือนในใจคือกำหมัดเตรียมทุบกูแล้วอะ Hello everybody. My name is อรุณเบิกฟ้านกาเบยบินออฮากินละเลิงแจ่มใส สุขใจกว่าเสร็จแล้วบรรเลงถนนไปเสร็จแล้ว ซึ่งกูมีคำถามอ่ะไม่ได้คำถามป้าเขาถามกูกูก็ยังหาคำตอบให้เขาไม่ได้ แต่กูก็ตอบเขาเท่าที่ได้ ป้าถามว่า ทำไมต้องแต่งหน้า ทำไมต้องแต่งหน้าทำไมต้องทำเล็บ เวลาถอนหญ้าทำหญ้าไม่กลัวเล็บพังหรอกูก็ตอบเขาว่าไม่กลัวเล็บพังหรอกเพราะว่ารวยมาก ค่าทำเล็บประมาณ130,000กูบอกไปอย่างนี้จริงๆนะ ป้าเขาก็เลยแบบทำหน้าแบบว่า เหมือนในใจคือกำหมัดเตรียมทุบกูแล้วอะ แล้วเวลาที่กูแต่งหน้ากูเป็นคนที่แบบคือเอาง่ายๆเวลาเจอผู้คนหมู่มากเช่นบางทีก็จะมีงานแบบ ทหารทัใจ ตำรวจตำใจอะไรอย่างเงี้ยกูก็ต้องแต่งไหมกูก็ต้องเอาหน้ากูอะ โบ๊ะเครื่องสำอางบรรเลงเครื่องสำอางเพื่อให้หน้ามันดูสดใสและ ชื่นมื่นเวลาใครมองเห็นก็จะแบบเฮ้ยก็ให้โดนทำไมสวยอะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้ประมาณนี้เวลากูแต่งหน้าเขาก็จะแบบ โอ๊ยแต่งมาเต็มขนาดนี้ไปทำงานในห้างเถอะ ซึ่งกูก็เลยบอกเขาว่าหนูไม่ได้อยากทำงานในห้าง แต่งหน้าไม่จำเป็นต้องทำงานในห้างคือแล้วเขาก็ถามว่าไม่กลัวหน้าเยิ้มหรอ กูก็บอกว่ารองพื้นคือดีมากรองพื้นคือขวดละ1,000 กว่าคือดีงามมากโอ้ยวันเดือนเดือนนึงก็คงหมดกับค่าครีม ไปเท่าไหร่ กูก็เลยบอกว่าถ้าบอกจำนวนถ้าบอกอะไรนะถ้าบอกราคารวมยอดเดือนต่อเดือนนี่ป้าช็อกนะกูบอกเนี่ยป้าช็อกนะป้าตะลึงแบบหัวใจหยุดเต้นประมาณ30 วิเลยนะ เพราะว่าเดือนนึงคือค่าครีมค่าทำเล็บ ค่าครีมค่าทำเล็บค่าสกินแคร์คือแบบหูยกูบอกว่านะถ้าป้ารู้ยอดนะรวมเดือนนึงนะต้องเสียค่าพวกเนี้ยเท่าไหร่ป้าช็อกเลยหัวใจป้าหยุดเต้น30 วิเลยกูพูดอย่างนี้ ป้าเขาเลยบอกว่าเวอร์ไปกูเลยบอกว่าก็เงินเดือน12,000เงินเดือนอะ8,690ค่าครองชีพหมื่นรวมค่าครองชีพประมาณ12,000ค่าครีมค่าใจก็ประมาณเดือนละประมาณ5,000ได้อยู่ <laughs> ค่าทำเล็บอีก130,000กูบอกป้าอย่างนี้ ป้าก็เลยบอกว่า แล้วชาตินี้ไม่อยากรวยหรอกูบอกว่าชาตินี้เป้าหมายชีวิตคืออยากสวย รวยมันรวยอยู่แล้วคืออนาคตมันรวยอยู่แล้วแต่ตอนนี้คืออยากสวยให้ผู้ชายมองผู้ชายมองมาแบบเฮ้ยสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะเข้าใจที่กูพูดปะเข้าใจที่กูสื่อกับป้าไหม แต่ป้ากูก็เลยบอกว่าให้มาตากแดด หน้าดำฝ้าหนาขนาดนั้นทำไม่ได้รับไม่ได้จริงๆกวาดถนนแล้วดูสกปรกแล้วเราต้องทำตัวให้ชื่นมื่นเราต้องทำตัวให้ชื่นมื่นมากที่สุด รักป้านะ